iPhone แจ้งเตือนในการตั้งค่าไม่สามารถสำรองข้อมูลได้ เมื่อแตะเข้าไปจะได้รับข้อความให้เพิ่มขนาดพื้นที่ของ iCloud เกิดจากอะไรและแก้ไขแบบไหนนะครับ คลิปนี้จะมาสอนกันสำหรับใครที่มีปัญหาการแจ้งเตือนลักษณะแบบนี้คำตอบง่ายๆก็คือพื้นที่ของ iCloud เต็ม โดยปกติแล้วทาง Apple จะให้พื้นที่ iCloud มาอยู่ที่5 จิกใครที่สำรองข้อมูลผ่าน iCloud อาจจะเป็นพวกรูปภาพเรื่องการสำรองข้อมูลแอปอะไรประมาณพวกนี้มันจะถูกเก็บไว้ในพื้นที่ของ iCloud ซึ่งถ้ามันเต็มเราจะได้รับการแจ้งเตือนนี้ ซึ่งการแจ้งเตือนนี้ก็จะบอกว่าให้เราอะเพิ่มพื้นที่ของ iCloud ก็จะมีราคาตามนี้เลยครับ เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทก็จะได้ 50 จิก แต่สำหรับคนที่ไม่อยากจะเสียเงินและอยากจะเอาการแจ้งเตือนนี้ออก สามารถที่จะทำได้ดังต่อไปนี้ให้คุณปิดกากบาทตรงนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นให้คุณเลือกไปที่บัญชี iCloud ของคุณจะเป็นตรงชื่อของคุณด้านบนของเมนูการตั้งค่า ให้เลือกไปที่ iCloud สังเกตที่เมนู iCloud นะครับ มันจะเขียนว่า 5GB ก็คือเนี่ยคือพื้นที่ฟรีที่ทาง Apple ให้มา ให้คุณแตะตรงพื้นที่จัดเก็บข้อมูล มันจะโหลดข้อมูลแป๊บหนึ่ง และมันจะบอกว่าเราอะใช้พื้นที่ไปกับอะไรบ้าง ก็จะมีการสำรองข้อมูลแล้วก็รูปภาพ แล้วก็จะเป็นอื่นๆ หลักๆ จะเป็นแค่ 2 อันนี้ครับ คือสำรองข้อมูลกับรูปภาพ iCloud ให้มาดูตรงนี้ครับ การสำรองข้อมูล ตรงนี้ปกติแล้วเนี่ยมันจะใช้พื้นที่เยอะเพราะว่าอาจจะมีการสำรองภายในแอป ซึ่งคุณสามารถที่จะตรวจสอบได้โดยการแตะที่อุปกรณ์ที่คุณใช้อยู่ ในที่นี้ของผมเป็น iPhone สังเกตมันจะบอกว่าคุณใช้ไปเท่าไหร่ แล้วก็มีแอปไหนบ้างครับที่มีการสำรองข้อมูล สังเกตเกมที่ผมเพิ่งโหลดมาใหม่ มันมีการสำรองข้อมูลด้วยเกมประมาณแบบนี้ไม่สมควรที่จะสำรองข้อมูลครับเพราะว่าไม่ได้จำเป็นอะไรสำหรับเรานะฮะถ้าคุณไม่อยากจะให้พื้นที่ iCloud ของคุณเต็มก็ให้ปิดตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็ปิดใช้งานครับแตะที่ปิดนะฮะแล้วก็เลือกปิดใช้งานประมาณแบบนี้นะครับมันก็จะไม่สำรองพวกเกมพวกอะไรประมาณแบบนี้ คุณอาจจะดูอย่างอื่นด้วยนะครับพวก Line พวก TikTok อะไรประมาณแบบนี้คือถ้าคุณไม่ได้ใช้งาน Line เนี่ยก็อาจจะต้องสมควรที่จะเปิดไว้เพราะว่าเป็นการสำรองประวัติการแชทการสำรองพวกรูปภาพที่มีการส่งไปส่งมา แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสำคัญ แล้วมีการส่งรูปภาพเยอะมากมายเนี่ยคุณอาจจะต้องมาปิดนะครับเพราะว่าก็อาจจะกินเหมือนกัน อันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน ตรงนี้เป็นส่วนที่หลาย ๆ คนเนี่ยมองข้ามไปจะช่วยได้เยอะนะครับในการประหยัดพื้นที่ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากให้สำรองข้อมูลอะไรไว้เลยเนี่ยก็สามารถที่จะปิดได้เหมือนกัน อีกหนึ่งเมนูที่สำคัญไม่แพ้กัน แล้วก็ใช้งานพื้นที่ iCloud เยอะก็คือรูปภาพสำหรับคนที่ถ่ายรูปภาพและวิดีโอเยอะก็ยังมีปัญหาเรื่องการกินพื้นที่ iCloud ตรงนี้คุณต้องเลือกเอาระหว่างว่าคุณจะซื้อพื้นที่เพิ่ม ถ้าคุณอยากจะสำรองตลอดเพราะว่าหลาย ๆ คนรูปภาพอาจจะสำคัญ คุณต้องไปซื้อพื้นที่เพิ่ม ถ้าคุณใช้งานพื้นที่จนเกิน 5GB แล้วกับอีกหนึ่งทางเลือกก็คือให้ทำการเลิก sync ระหว่างรูปภาพกับ iCloud คือเลือกที่จะไม่สำรองข้อมูลผ่าน iCloud ให้รูปภาพอยู่ในเครื่องของเราเท่านั้น ถ้าคุณเลือกวิธีนี้อันนี้สำคัญมากนะครับ ฟังให้ดีๆนะครับ มันจะมี 2 ทางเลือกก็คือ 1 ยกเลิกการ sync ระหว่างเครื่องกับ iPhone ของเรา ให้กดไปที่รูปภาพตรงนี้ มันจะมีตรงนี้ที่เขียนว่าเชื่อมต่อข้อมูล iPhone เครื่องนี้ ให้ทำการสวิตช์ตรงนี้เป็น off มันจะทำการยกเลิกการเชื่อมต่อ ถ้าคุณเลือกเมนูนี้รูปภาพที่อยู่ใน iCloud จะไม่หายไป มันจะแค่ยกเลิกการ sync หลังจากนี้ก็จะไม่ sync กันแล้ว ก็เวลาคุณถ่ายรูปภาพจะไม่ถูกอัปโหลดขึ้นไปนะฮะก็คือจะเลิก sync กัน และถ้าคุณจะคืนพื้นที่ iCloud คุณต้องตามเข้าไปลบใน iCloud เอง แต่ให้ระวังฟีเจอร์การปรับพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ iPhone ไว้ด้วย เพราะว่าฟีเจอร์นี้มันจะเป็นการลดขนาดการใช้งานพื้นที่ภายในเครื่อง iPhone ของเรา รูปภาพที่อยู่ในเครื่องของเรา มันจะเป็นแบบ Preview ไม่ใช่รูปภาพต้นฉบับ ถ้าคุณเลือกเมนูให้เลือกการ sync มันอาจจะไม่โหลดไฟล์ต้นฉบับไว้ในเครื่อง คุณอาจจะเป็นต้องเลือกเมนูนี้ก่อนนะครับ คือเลือกเมนูที่เขียนว่าดาวน์โหลดข้อมูลและเก็บต้นฉบับไว้ มันจะทำการ sync รูปภาพต้นฉบับกลับมาบนเครื่องของเรา อันนี้อาจจะต้องเลือกเมนูนี้ก่อน อันนี้ต้องระวังดีๆนะครับ เมนูนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าคุณจะปิดตรงนี้นะครับ กับอีกหนึ่งเมนูก็คือทำการปิดด้วยแล้วก็ลบรูปภาพด้วย โดยการไปที่เมนูตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่ารูปภาพ iCloud มันจะมีตรงนี้ครับที่เขียนว่าปิดแล้วลบรูปภาพ การเลือกเมนูนี้จะเป็นการปิดการเชื่อมต่อเมื่อกี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะทำการลบรูปภาพบน iCloud ด้วย และรูปภาพในเครื่องก็อาจจะเหลือแค่รูปภาพแบบ Preview คุณจำเป็นต้องติ๊กเมนูนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็คือให้ดาวน์โหลดไฟล์ต้นฉบับไว้ในเครื่องด้วย และให้มันทำการ sync ใหม่ มันถึงจะดาวน์โหลดไฟล์ต้นฉบับมาไว้ในเครื่องด้วย คุณถึงจะไปเลือกเมนูนี้ได้นะครับ ก็คือเมนูที่ว่าลบแล้วปิดรูปภาพจะไม่หาย แต่ว่าถ้าใครมีความกังวลว่ารูปภาพอาจจะหาย ผมแนะนำให้ทำวิธีแรกนะครับ ก็คือให้ไปแค่ตัดการเชื่อมต่อ แล้วก็ไปลบบน iCloud อย่างเดียวก็ได้ คือตามมาตรฐานของมันก็จะไม่หายหรอกเพราะว่าเวลาเราลบเนี่ยมันจะลบแค่ iCloud อย่างเดียว แต่ว่าบน iCloud เนี่ยก็จะไม่หายทันทีนะครับ ก็จะมีเวลาให้ 30 วัน ให้เราสามารถที่จะไปสำรองข้อมูลบน iCloud ได้ จริงๆก็เลือกเมนูนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปภาพนะครับสำหรับการสำรองข้อมูล เมื่อคุณทำการจัดการบริหารข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งขั้นตอนที่คุณต้องทำก็คือตรงนี้ครับ ข้อมูลสำรอง คุณจำเป็นต้องทำการอัปเดตข้อมูลใหม่นะครับ ก็คือตรงนี้สำรองข้อมูลตอนนี้ หลังจากคุณจัดการทุกอย่างที่คิดว่ามันชัวร์แล้วมันดีแล้วนะครับ คือพื้นที่เหลือพอแล้วเนี่ย แต่ว่ามันยังมีเครื่องหมายตกใจอยู่ว่าไม่สามารถที่จะสำรองข้อมูลได้ คุณจำเป็นต้องมากดสำรองข้อมูลตอนนี้อีกหนึ่งครั้ง หลังจากกดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมี pop-up เด้งขึ้นมาว่าไม่สามารถสำรองข้อมูลได้อยู่ คุณจำเป็นต้องกด มันจะมีเมนูที่เขียนว่าดำเนินการต่อหรือดำเนินการเดี๋ยวนี้อะไรประมาณแบบนี้ให้กดที่เมนูนั้นนะครับ มันถึงจะสำรองข้อมูล และมันจะทำการอัปเดตพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลของเรา ถ้าคุณจัดการพื้นที่ดังที่กล่าวไปแล้วเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พื้นที่มันก็จะเพียงพอแล้ว มันก็จะไม่มีข้อความแจ้งเตือนนี้แล้ว อย่าให้มันขึ้นค้างอยู่ เพราะว่าถ้ามันขึ้นค้างอยู่ สิ่งไหนที่เราอยากให้มันสำรองเนี่ย มันจะไม่สำรองนะครับ เพราะว่ามันยังค้างอยู่ในระบบ ก็พยายามเคลียร์ การแจ้งเตือนนี้นะฮะ จะเป็นประมาณแบบนี้ อันนี้คือจะเป็นการตั้งค่าทั้งหมดเกี่ยวกับการแจ้งเตือนนี้นะครับ ใครที่ติดปัญหาอยู่ก็ให้นำวิธีนี้ตั้งค่ากันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ติดปัญหาหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม ให้คอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาคุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ